สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้มากันในโหมดของซีรีส์จีนมีเรื่องราวที่ต้องพูดคุยกันกับซีรีส์ที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้ก็คือไม่กี่วันนะอีกไม่กี่วันนี้พอมาดูรายชื่อนักแสดงในซีรีส์ที่กำลังจะ on air 2เรื่องหลักๆที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้เฮ้ยมีแต่คนที่เราชอบทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวจ้านหยางจือเหลินเจียหลุนแล้วก็ตีรี่เลอป่าเป็นบุคคลที่แอดเองก็ได้ติดตามผลงานของเขาทั้งหมดมากันที่เรื่องแรกครับเรื่องแรกนี่ทาสปีศาจทาสปีศาจจะถูก on air นะครับในวันที่17มีนาคมนี้ก็นับไปอีก3วันเหรินเจียหลุนจะรับบทฉางอี้นะครับในขณะที่ตีรี่เลอป่าจะรับบทจี้อินเหอโดยเนื้อเรื่องจะประมาณว่าจี้อินเหอเนี่ยนะครับนางเอกจะเป็นผู้พิทักษ์กฎซ้ายของหุบเขาบัญชาการปีศาจได้รับมอบหมายจากลูกค้าให้จับตัวปีศาจเงือกหนุ่มปีศาจเงือกหนุ่มนี่ก็คือพระเอกของเรามาดูว่าเรื่องราวจะวุ่นวายขนาดไหนจะฟินกันขนาดไหนก็เป็นแนวของแฟนตาซีย้อนยุคบวกโรแมนติกฉายทางยูคุนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ค่อนข้างมาแรงแนวโบราณกับตีรี่นี่เขาก็แบบเข้ากันอยู่แล้วนะโอ้นี่ตามมานานตั้งแต่3ชาติ3ภพนะครับแล้วก็มาแสดงกับจานปินปินนะฮะคือดีทุกเรื่องต้องบอกงั้นเพราะฉะนั้นรอคอยติดตามกันได้เลยสำหรับทาสปีศาจในวันที่17ในขณะเดียวกันนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าหลายคนรอเป็นเรื่องที่ทุกคนเอาขึ้นหิ้งไว้แบบสูงเลยบอกจะปล่อยมาแล้วทีหนึ่งแฟนๆก็รู้สึกเหมือนโดนแกงนะฮะก็เลื่อนไปตัวอย่างนี้ออกมานานแล้วเลื่อนไปเลื่อนมาได้กำหนดแล้วในการประกาศ on air ซีรีส์คุณคือคำปฏิญาณแห่งรักนะครับเสี่ยวจ้านปะทะหยางจือโอ้โหแน่นอนทุกคนรู้ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีถึงสรรพคุณของสองคนนี้หยางจือคือตัวแม่ของวงการครับซีรีส์หลายหมื่นหลายพันล้านต้องให้เธอเลยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ดังอย่างนายเย็นชากับยายปลาหมึกมัทุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้างกระบี่เทพสังหารก็เธอเนี่ยนะฮะประกบกับพระเอกแห่งยุคเบอร์หนึ่งเหมือนกันเสี่ยวจ้านจากปรมาจารย์ลัทธิมารหมาป่าจอมราชันคือแต่ละเรื่องที่พูดชื่อมาเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนะปรมาจารย์ลัทธิมารนี่โอ้โหจุดกระแสเปรี้ยงปร้างมากในไทยพอมาเรื่องนี้ประกบคู่กันครับก็จะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าก็เป็นแนวปัจจุบันนะครับเป็นเรื่องราวของหลินจือเซียวที่ใกล้จะจบการศึกษาแต่ต้องเผชิญหน้ากับความตกต่ำที่สุดก็คือพ่อของเขานั้นเกิดโรคร้ายขึ้นก็จำเป็นต้องละทิ้งโอกาสที่ได้ทำงานบริษัทที่โด่งดังเธอนั้นก็รู้สึกดาวลงไปในทันทีแต่ว่าก็ต้องมาเจอกับคุณหมอสุดหล่ออย่างหมอกู้นั่นก็คือเสี่ยวจ้านของเราก็รับหน้าที่เป็นคุณหมอเจ้าของไข้ของคุณพ่อนะครับมาดูกันว่าเรื่องราวความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงประกาศ on air นะครับในวันที่15นี้แล้วนะครับ15ก็คือวันพรุ่งนี้นี่เองโอ้โหรอกันมานานแล้วในที่สุดทุกคนก็ได้ดูกันก็จะฉายผ่านทางเว็บ Tencent ในขณะที่ซับไทยก็ต้องผ่าน VTV แหละครับเดี๋ยวก็ต้องมีภาคไทยออกมาอีกเพราะว่า VTV เนี่ยเขาจัดเต็มให้อยู่แล้วนะก็อย่าลืมรับชมกันนี่คือ2เรื่องที่ทุกคนเฝ้ารอคอยดูมากที่สุดที่นำมาบอกกล่าวกันในวันนี้พร้อมจะ on air กันแล้วนะครับสำหรับแฟนๆซีรีส์จีนอย่าลืมติดตามรับชมด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ